เสียงลมเข้าวะ Rising Star Games เสียงมันคนคล้ายๆอาเปียซ่าเปียซ่า Marvel is the presents Planning developed by Asbeza มีชายคนหนึ่งกำลังเดินอยู่ กำลังวิ่งข้ามเลยกันเอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านไว้ก็อยู่ในเกม Innocent Future Harvest Moon จะพูดเร็วไปไหนเนี่ย <coughs> เอาใหม่ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Innocent Life A Futuristic Harvest Moon เลือกคือ ชีวิตบริสุทธิ์ในอนาคตของการเก็บเกี่ยวดวงจันทร์แปลไทยเลยกูเนี่ยเออช่างเถอะมันก็เป็นเกมเหมือน Harvest Moon แหละแต่เป็น Harvest Moon ที่ล้ำ อยู่ในยุคอนาคตยังไงล่ะ <coughs> เหมือนคนแก้ขาดใจตายเอาไปเริ่มเล่นกันเลย Start New Life ขั้นแรกก็ต้องมาเป็นการตั้งชื่อนะ ซึ่ง เอ้ย ยังไม่ได้ตั้งชื่อเลย กด select โอเค ซึ่งชื่อที่เราจะตั้งก็N G O เงาะในแดนผจญภัยของการของ Harvest Moon ของการอะไรกันเนี่ยโอเค ชื่อนี้แหละโคตรเท่เงาะยังไงล่ะฮะโบคุโจมุนกาตาริคอนเซปต์ดีไซน์ยูจิระวะสำเนียงอะไรกูเนี่ย ต้องสำเนียงญี่ปุ่นดิ9 8อันนี้เป็นการเล่นครั้งแรกนะ คือไปเจอเกมนี้มา <laughs> ก็เห็นเป็นชื่อ Harvest Moon ก็คิดว่าเป็นเกมแนวเดียวกัน ใช่ มันก็เป็นเกมแนวเดียวกัน อะไรกัน นี่มันโลกแมทริกนี่นะ เป็นอะไรอยู่เนี่ย ดูหน้าเกาะร้อนๆแห่งหนึ่ง มีภูเขาไฟตรงกลางกับ โอ้ เกาะใหญ่นะเนี่ย มีเสียงทะเลด้วย เสียงดังไปปะวะ ได้ยินมั้ง โอเค ได้ยินกันแหละ Character and World Design Shintaro Majima Scenario and Game Design สำเนียงอะไรกูเนี่ยณบ้านแห่งหนึ่ง ในปี 2022 เดอะโตฮุบแกรนในแลบบนเกาะเล็กๆอิยังไม่ทันได้อ่านเลย แล้วเออทำอะไรวะเนี่ย คือจะพากสดก็ไม่ได้ไง เดี๋ยวพากมั่ว Volcano Town Resident Registration Form Name เงาะ เกรน ชื่อเหมือนด็อกเตอร์เลย นามสกุลคงเป็นด็อกเตอร์คงจะสร้างเราขึ้นมามั้ง Type Male Female Dog Cat Robot Other ติ๊ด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  robot หุ่นยนต์ยังไงล่ะ คือเราเป็นหุ่นยนต์เหรอ ผู้ชาย โอ้ CG Designer in Chief ทัเซียคือเกมนี้เป็นเกมเนี่ยของPlayStation Portable หรือ PSP คือไปเจอมาไง ก็เห็นว่าเฮ้ยโอ้ยน่าสนใจจังเลย หยิบมาเล่นบ้างดีกว่า อันนี้ใครเนี่ย พ่อผมมาแล้ว เสียงมันแปลกๆวะ อะไรเนี่ย มันจะเป็น ประธานบริษัทอย่างนั้นเหรอ Don't be so noisy house อ๋อ มันจะเป็นแบบพวกของบริษัท อ๋อ เหมือนสร้างหุ่นยนต์ที่คอยทำงานอะอะไรกันเนี่ยเดาไปมั่ว โอ้ เนื้อเรื่องก็ เดี๋ยวเล่นไปเรื่อยๆกันนะ <laughs> เจเฮ้ยนี่ต้องเป็นเราแน่ๆเลยโคตรหล่อ ทำไมมัน <gasps> เออก็ โอ้ ออกมาจากแคปซูลอะไรสักอย่าง สวัสดีเงาะ ฉันดีใจที่ในสุดก็ตื่นทำให้เธอตื่น ในสุดก็ทุย ฉันดีใจมากที่เธอ <sighs> ฉันดีใจมากที่ฉันทำให้เธอตื่นขึ้นมาได้นะ ฉันชื่อว่า Hope Grain from this day forward I will be your father ฉันจะเป็นพ่อของเธอเอง I am your father. No ไม่ใช่ Star Wars. This is นี่คือ lab ของฉัน on South อยู่บนทางเหนือของ Hell Flame Island เกาะไฟอ่ะ เกาะไฟทางตอนใต้ โอ้โหชื่อโคตรเท่เลยเกาะไฟ มันอยู่บนเกาะไฟไง The Image Island your go with a go yes good as a new resident of this area. Yeah boy. There you become truly human. เราถูกสร้างขึ้นมา โอเค เดิน เดินออกมา ยุงก็กัดกูจังเลย โอ้ยเจ็บปาก ขอโทษค่ะด็อกเตอร์ ผู้หญิงหรือเปล่าไม่รู้ เออ ผู้หญิงจริงด้วย เมื่อกี้ภาคมัวน่ะ มิสเตอร์กายักเรียกค่ะ อ๋อมันได้เวลาแล้วสินะ Your farming teacher is here เงาะ come with me คุณครูสอนฟาร์มของเธออยู่ที่นี่แล้ว มากับฉันสิเงาะ โอ้ เกือบลืมนะ To talk to people นายต้องกดสามเหลี่ยมนะ ในที่นี้สามเหลี่ยมของผมคือตัว Y นะฮะ คือในจอมันเป็น AXYB อ่ะ ก็ต่างไปนิดนึง เดิน โอเค เรียนรู้ปุ่มแปลกดคุยกด Y จะเรียกเธอว่าคุณเงาะละกันนะคะ เดี๋ยวผมเงาะพอแล้วคือน่ากินหรอก <laughs> I'm very pleased to meet you ฉันพร้อมที่I'm very pleased to meet you โอเค press the button L to see your inventory. Press R button to bring up other menus. กด R ดู stat กด L อ๋อนี่ inventory อันนี้อะไรเนี่ย เออ ช่างมันเถอะ อยู่นี่ไงอ๋อ นี่เหรอ farm teacher ของเรา คุณครูอะอะไรเหรอนะ Aren't you going to say hello our guest? เธอได้ไปคุยกับแขกหรือยัง นี่คือกายัก ชื่ออะไรวะกายักอะ ชื่อก็เท่เลย เอาอ่านไม่ทันจบ เออ เธอคงเป็นเงาะ <laughs> เธอคงเป็นเงาะสินะ ฉันได้ยินเรื่องทุยฉันได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับเธอมาเยอะเลยหรอ เออ ฉันชื่อกายัก Dr. Hope has asked me to teach you อ๋อ ให้สอนเรื่อง อุ้ย อะไรเข้าตาวะ ให้สอนการทำฟาร์มนะ อ๋อ เราเพิ่งถูกสร้างขึ้นมาแล้วก็เกิดมาบนโลกนี้ทำไมหุ่นยนต์มัน perfect อย่างนี้ แหมรับไม่ได้ เฮ้ย หุ่นยนต์โคตร perfect เลย You must be เงาะ อ๋อฮะ โอเค So here volcano town is the best so no one far away. โอ้ A quick job. As Kayak said, I have purchased a plot of land. Is the Luna on the far east side of the island. คือแปลเข้าคืออ่านเข้าใจนะแต่แปลเป็นภาษาไทยไม่ค่อยได้ <laughs> เออช่างมันเถอะนะฮ่าฮ่าฮ่า Now then what I want to have Kayak teach you how to farm so you can work by yourself ทำด้วยตัวเอง Yes. ฉันหวังว่าเธอจะทำได้ เอาละเออโอ้ได้เวลาเรียนรู้วิธีการทำฟาร์มเบื้องต้นแล้วสินะ ว้าวช่วยกูด้วย ช่วยกูด้วยอ้าวเดี๋ยวก่อนกายัก You must play as ever. Hope I have to give this เงาะ before you go. Dr. Hope, this is what นี่คือบัวรดน้ำ use ใช้ในการรดน้ำเออมันก็บัวรดน้ำไม่ให้ใช้ทำอะไร ใช้ขุดดินเหรอ <laughs> คิดมุกไม่ออก I bring him back tomorrow จะเอาเขากลับมาพรุ่งนี้นะ
ช่วยกูด้วยแล้วไปมึงออกไปกูไม่ต้องไปวิธีอื่นวะทำไมต้องไปวิธีนี้ด้วย
แต่เสียงพระเอกมันต้องรอดิ <coughs> ทำไมถึงเอาฉันไปวิธีนี้ด้วยมันเป็นวิธีอื่นนะ <laughs> คนหล่อเลยหล่อเหมือนคนพากย์เลย That's funny I thought I heard no I guess it's just my image. โอ้ชื่อตัวอะไรอะ
เอ้านั่นมันอะไรนะมนุษย์อย่างนั้นเหรอ
โอ้
ฮะนั่นมันอะไรนะฉันไม่เคยเห็นมนุษย์แบบนี้มาก่อนเลยอ่ะ โอ้ we better เลยอ่ะ Yes, we better the devil spirit.
นี่ชื่อเกลียดเสียงพากย์ว่ะเสียงพากย์เอ๊ะทำไมมันเป็นอย่างงี้วะ <laughs> เจ็บคอชะมัดเลย What is this? นั่นมันอะไรสัตว์หรืออะไรเหรอ ไม่มีเลยฮะผมเจอตัวอะไรก็ไม่รู้มันออกมาจากป่าอาจจะเป็นจระเข้ อาจจะเป็นคนแคระก็ได้ทุยมันคือเอลฟ์ anyway we the better get วันนี้อะ เดินเลยด้วย ชอบเพลงแนวนี้ เสียงดังไปวะ ไม่ดังนะ เว้ยเราอยู่ที่นี่แล้วนี่คือฟาร์ม ไม่ฟาร์มใหญ่จังอะ ประชด without <laughs> ฟาร์ม3x3เนี่ยนะโอ้มันเป็นแค่ tutorial โอเค invention you know come over here มาที่นี่สิมาตรงนี้สิเงาะ ชื่อโคตรเท่เลยเงาะ <laughs> ยังเห่อก็ชื่อเหรอ The first thing you need do this till the soil just use your hoe to break up ใช้จอบเพื่อขุดดิน ฮะ ทำไมไม่สอนแต่ภาคแรกๆอะฮะมันมาสอนแต่ภาคเนี้ย โลกอนาคตแท้ๆทำไมถึงมาสอน tutorial เอาตอนนี้ กด นี่ You equip the hoe กด L inventory ดีมาก เดี๋ยวทำไมเสียงกายยักษ์ไม่เปลี่ยนตลอด ดีมาก ไม่หล่อเกิน <coughs> ดีมาก ไม่แก่เกิน อะไรของกูในเรื่องมากใช่ไหมเลย <laughs> อ๋อขุดดินใช่ไหมกดตัวอะไรวะ อ๋อกด Y เป็นทุกอย่างให้เธอแล้วกด Y ไม่เป็นทุกอย่างเลยอะชัว ดีมากเงาะนายทำดีมาก ดีมากเงาะนายทำดีมาก ขอบคุณครับ ไม่บอกก็รู้แล้ว ไม่ต้องชมไม่ต้องชม ผมรู้ตัวดี โอ้ทำดีมาก ไม่ต้องชมไม่ต้องชม ผมรู้ตัว ผมรู้ตัวนะ ผมรู้ตัวดีนะ You doing great. I think you were cut out to be a farmer เป็นโอ้ ขอบคุณที่ชมฮะ ไม่ต้องชม ไม่ต้องชม ผมรู้ตัวดี อีกอันเดียวเท่านั้น เอาละนั่นมันพอแล้วล่ะสำหรับอย่างต่อไป planting seed อ๋อ ให้ต่อไปก็หว่านเมล็ดลงดิน I think you may have a green thumb เงาะอ๋อ seed bag seed bag plant seed bag you need ได้ อ๋อ potato โอเค อยู่ไหน inventory เหรอ นี่ มี9อัน เฮ้ย ชอบระบบแบบเนี้ย มันมีเกมอื่นทำระบบแบบนี้ไหม เหมือนจะมีนะโปเกมอนนะ โปเกมอนก็ทำระบบแบบเนี้ย ระบบแบบดูไอเทมอะไรพวกเนี้ย message speed volume sound effect เอาเบาๆหน่อยก็ได้ <laughs> จะดังไปแล้วนะ เอาเหลือสัก50ก็พอแล้วครึ่งนึง display when still time display equipment still display AI อีก เออกดผิด โอ้ โอเคหว่านเมล็ดเหรอ กดอะไรวะ กด Y โอ้นึกว่าจะเป็นแบบภาคอื่นๆ ภาคอื่นคือยืนตรงกลางแล้วก็หว่านเมล็ดไปทั่วไง แต่มันก็มีอยู่ภาคหนึ่งนะที่แบบว่าหว่านเมล็ดแล้วมันก็เดี๋ยวทีละช่องเนี้ย อย่างภาคHero of Rift Valley แต่ภาคนั้นมันไม่ได้แฟนตาซี เอ้ย ถึงภาคนั้นมันจะไม่ได้โลกอนาคตแต่มันมีความแฟนตาซีก็คือ โมเดลตัวละครมันจะเป็นแบบ คือมุมมองมันจะ เดี๋ยว cast ลงแล้วกันสักวันหนึ่งอะ <laughs> แค่อธิบายอะเราไม่อยากโยงเกมไปทั่วนะ เพราะว่าเราติด skill โยงเกมไปเยอะแล้ว คือเล่นเกมอื่นก็พูดไปอีกเกมหนึ่งอะ มันเป็นไปได้อย่างไรอะ Dr. Who was right about you your got talent ทำได้ดีมากเพื่อน โอเค เอานี่ไป อะไรอะ some water from this อ๋อได้เวลารดน้ำแล้วสินะ ได้เลยผมจะไปรดน้ำเองผมจะรดให้ทั่วเลยล่ะนะ อยู่ไหน นี่ กด sure yes good job เฮ้ยแต่โลกอนาคตก็ดีนะ ถ้าแบบว่าเราไม่ต้องรอไปหลายวันอะมันจะมีระบบแบบนั้นเปล่าเหอะ ถ้ามีคือดีอะคือปลูกวันคือปลูกวันทุยคือสมมติว่าซื้อpotato มา แล้วก็ปลูกวันเนี้ย แล้วคือโตวันต่อไปเลยอะมันจะเป็นอะไรที่โคตรดี มันจะเป็นอะไรที่โคตรดีเกมดี ไม่เหมือนเกมทำฟาร์มอื่นที่ต้องรอเป็นวันๆเป็นชาติๆกว่าจะโตนะว่าแต่ฟาร์มแบบนี้มันมีเงื่อนงำอะไรบางอย่างนะ <laughs> น่าจะมีระบบแบบนั้นนะ คือขี้เกียจรอหลายวันอ่ะ คือปลูกวันนี้วันต่อไปได้เงินเลยอ่ะ ดี เออ เก็บทุกวัน Now just water your crop every day and wait for harvest. อ๋อ รอเก็บเกี่ยว โอ้ฮะ <gasps> มีเหรอ มีระบบแบบนี้เหรอ เฮ้ย มีเหรอ เฮ้ย จริงดิ มีเหรอ เฮ้ย ถ้ามีคือดีนะ มีจริงดิ เฮ้ย เอาจริงสาระมีปะเนี่ย เอ้ย แต่ทำไมมันเขียน โอ้ชิต อ้าว โอ้ อ้าว หมามากวน อะไรวะเนี่ย ไก่ยักษ์โทษที ช็อกโกล่า เรียกว่าไหนว่าโคล่าแล้ว <laughs> ช็อกโกล่า โอ้โห ชื่อโคตรน่ากินเลย ชื่อเหมือนเราเลยเพื่อน เราเป็นพวกกันนะ ชื่อน่ากินเหมือนกันเลย นายชื่อช็อกโกล่า เราชื่อเงาะ เข้ากันไหมวะ เฮ้ย ถามจริงมีระบบนั้นปะเนี่ยเฮ้ยถ้าอุ้ย อุ้ย ตื่นเต้น <laughs> กด Y เพื่อเป็นการเก็บ แล้วกด Y shipping port button กดตัวอะไรเก็บ ในที่นี้เราเรียกว่ากด B นะฮะ เพราะจอยมันเป็นตัวอักษรไม่ใช่สามเหลี่ยมวงกลมสี่เหลี่ยมเลยอะ สี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมวงกลม สี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมวงกลม วิดมันมีอะไรอีกอะ เก็บก่อน ดีมาก use โอเค โอเค เอ้ยเงาะจะไปไหนอะเปล่าเดินเล่น กด โอ้ you have to press the button โอเค กด B Y B Y B จำไว้แค่นี้ เราไม่บางอันเก็บไม่ได้ โอเค อันนี้อะไรอ่ะ โอ้ you can't just throw โอ้ กด Y เป็นการ throw สงสัยกด Y ย้ำๆไม่ได้แล้วสี่ ถ้าเป็นในภาคก่อนๆหน้าเนี้ยคือโยนพวกของหายเลยนะ อย่างในภาคBack to Nature อะ คือโยนอะไรหายหมดเลยนะ พื้นนั่นเป็นทรายดูดไอ้ดินดูดมั้งคือโยนปุ๊บหายไปเลย หายไปเลย ยิ่งถ้าเป็นของที่มันทำเงินสูงๆอย่างหน่อไม้เฮ้ยภาคนี้มีหน่อไม้วะ เฮ้ยถ้ามีก็ดีนะอันละ50โคตรแพง โอเค อีก2อันเท่านั้นนะ inventory เฮ้ยกดผิดโทษโทษ <laughs> อาชา support to be shipping ภาคนี้กระเป๋ามันมีจำกัดปะ อย่างไอภาคBack to Nature อะ กระเป๋าไม่มีแค่ไม่โอ้โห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 เยอะเลยเฮ้ย เราว่าฤดูนี้ต้องปลูก potato อโลonly แล้วอ่ะ มันได้ของดีนั่นอ่ะไม่ใช่มันได้เงินดีอ่ะ คือทุกเกมเปิดมาต้องปลูก potato หมด <laughs> มันไม่ใช่ทุกเกมอ่ะแล้วไงอ่ะ อ๋อโยนใส่เนี่ยเหรอ ใช่เหรอ อ๋อ ถือไว้อยู่แล้ว เอ๊ะ You put the virtual potato in the shipping pot. อุ๊ย เสียงอะไรอะ โอ้ชิเสียงอะไรอะกายัก Alright แต่วันพอแล้วสำหรับวันนี้ โอเค อุ้ยใครมา เมียหลวง
โอ้ สวัสดีจ้า เธอคงเป็นเงาะสินะ
ใช่ต้องเป็นเงาะ มีขนขนลูกแดงๆทุยไม่ใช่ มาริน wife มาริน I'm กายักไฟอ่าฮะ เป็นเมีย อ๋อ I'm กายัก wife มาริน อ๋อ เป็นเมียของ เอ้ย เป็นเมียของกายักใช่ อ๋อ เป็นสามีภรรยา อู้ น่ารักจังเลย <laughs> อ่า Don't worry about us Marin come on เงาะ มานี่สิเงาะ เอ้ย เป็นบ้านแล้วเหรอ โอ้ You finish training well Romy welcome to Kayak and Marine House. โอ้ คือเสร็จ training แล้ว โอเค โอ้โห นี่แค่ training ก็ล่อไปเกือบ 20 นาทีแล้วเนี่ย <gasps> เดี๋ยวเราตื่นแล้วแล้วพวกเราสำรวจบ้านก่อน โอเค ไม่มีอะไร เฮ้ย แต่มุมมองดูยากนิดนึงนะ มุมมองมันเล็กด้วย ใช่ มันเล็กแล้วมันเป็น bird eye view เออเวอร์ชันก่อนหน้านี้ก็เหมือนกันแหละ เออ <laughs> กดเปิดทีวีกดตรงไหนวะเนี่ย เปิดได้ไหมเนี่ย เปิดทีวี เปิดทีวี นั่งโซฟา อ๋อ คืออาจจะเป็นแบบวันแรกที่เรามาน่าจะยังทำอะไรไม่ได้ เออ ช่างมันเถอะนะ คือตื่นมาจะนอนนี้ก็ไม่ใช่ ไม่เหมือน Stardew เออ ใช่ ไม่เหมือน Stardew แม่งตื่นนอนได้ตลอดเวลา คือนอนวันนี้ไปตื่นอีกที6 โมงเช้าหน้า
โอ้มากินข้าวกันก่อนสิ
Come now I have is sitting table.
นั่งลงแล้วก็กินเลยจ้าฉันทำให้เธอเองนะ
ในนั้นมันมียาพิษนะไอเด็กเวนเอาชิบหายแล้วไม่ใช่
อืม อร่อยจัง
เฮ้ย เชี่ยหลุดภาคอร่อยจังอ่ะ เป็นไงบ้างดีไหม yes
เอ๊ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เมื่อกี้จะจาม โอ้ยได้เวลาออกไปทำงานแล้ว ได้เราไปทำฟาร์มแล้ว Just leave without saying something กายัก of Maren ฮะ จะออกไปต้องบอกอีกเหรอ Oh yes I have something for you เงาะ Is seed bag from Maren อู้ให้ seed bag มาด้วย เย้ขอบคุณครับ seed bag อะไรเหรอ ขอบคุณครับ ไหนดูซิ Holy shit คุณนึกว่าให้อะไรมา เวนออกไปนอกบ้านกัน Saying something กายัก of Maren saying something อะไรแล้ว My husband should be in the basement why โอเค ออกไปได้ยังกูขอร้อง เอ้ย say something to กายักนายอยู่ไหน เฮ้ยทำไมออกบ้านไม่ได้ เฮ้ย อันนี้โง่เนี่ยยังไม่รู้เลยเลย เฮ้ยอันนี้ทำไมออกไม่ได้ My husband should be in the basement. My husband should be in the basement. Why don't you go down and อ๋อ ต้องไปคุยกับกายักก่อนนะ อยู่ข้างล่างนี่ ใช่ไหม ไม่ มาสำรวจด้วย เอ้ยทำไม อ๋อ นี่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  How are you doing? What you do think for my house? Not as nice doctor, but Maren, okay. She made me help clean on day yesterday. อ๋อ ช่วยทำความสะอาดในวันเสาร์ โอเค ตอนนี้ผมออกบ้านได้ยังฮะ อยาก อู้ turnip seed โอ้ นี่ อ๋อ turnip turnip คืออะไรอ่ะ เออ อันนี้ไม่รู้จริงๆนะ ยังไม่ไปหาข้อมูลเลย ตั้งแต่ Harvest Moon Back to Nature แล้ว Grandpa are you here? หุยใครอ่ะ Hey, you would happen to be Yes ฉันคือเงาะเอง ฟังฉันนะ What silly question คำถามงี่เง่า You must be in him the only other people living here are grandpa and grandma อะไรเนี่ย ฉันมาเซีย มาการีนา มาการีนา ทุยไม่ใช่มาการีนา มาเซีย มานี่อุ้ยใครอ่ะ มึงจะลากกูไปไหน กูเป็นหุ่นยนต์นะเว้ย ก็เป็นหุ่นยนต์เอ็ดเอ็ดมึงจะพากูไปไหนอีเด็กดอกเอ็ดเอ็ด <laughs> Who's there? Who making that crack racket? โอ้ คุณปู่ช่วยผมด้วย มีเด็กดอกนี่จะมาพาตัวผมไปไหนก็ไม่รู้ มาเซีย Don't want to go beyond the question. The first visitor อ๋อ ดรโฮปใช่ ดรโฮปสร้างกูมาเอง เดี๋ยวตบหน้าหาเลยเด็กดอก <laughs> ชั่วจริงๆชั่วจริงๆอ่ะไม่ได้เด็กก็จะตบเหรอเนี่ยเอาเดี๋ยวดิเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูจะไปกูจะมีให้ free play ได้แล้วเธอขอลอง <laughs> free play ได้ยังอ่ะ Have a little faith. Not can do it. Oh, we going to take him to Dr. Hope house now. See you later. แล้วเจอกันนะ Be careful. Good luck. โชคดีนะ ไปละอ๋อเราจะต้องถูกส่งตัวไปให้ดรโฮปแล้ว เพราะว่าได้รับการ training มาแล้วอย่าง จะพูดอะไรวะ <laughs> โอ้แบบ full อะแบบ full เลยอะ full option อะโอ้ เกือบลืมนะ I was going to tell you something เงาะฉันจะบอกอะไรนายสักอย่างหนึ่งเงาะ Don't scare me like that, my dear. I seen some nature spirit around here. มันต้องเริ่มมาด้วยฤดูใบไม้ผลิไม่ใช่เหรอ อันนี้มันเล่นแต่ฤดูหนาวเลยเหรอ <laughs> ช่างเถอะ อันนี้จากที่เห็นมาต้นเกมเนี่ยมันวิโอ้ สวัสดี master เงาะ welcome ยินดีต้อนรับกลับนะคะ โอ้ สวัสดีมิสเตอร์กายักและมิสมาเซียโอ้มันเป็นผู้หญิงเหรอนึกว่าผู้ชาย โลกนี้มันอยู่ยาก Where the duck? ด็อกเตอร์อยู่ไหน ด็อกเตอร์กำลังทำงานน่ะ อย่าถามเรื่องนี้อีดอก <laughs> อุ้ยเถื่อนยัง <laughs> ไม่ใช่ เติมเองวันนี้แค่เนื้อเรื่องแรกก็ปาไป20กว่านาทีแล้วเหรอเนี่ย คลิปนี้ยาวแน่เลย โอ้ maid ไวน์เราก็ดื่มไวน์ได้ไม่ใช่เหรอ Please help yourself, everyone. วีต้าใครคือวีต้า We have a dinner. อ๋อ maid นี่ชื่อวีต้า แล้วไม่บอกตั้งแต่แรกทำไมมึงคือว่า maid ตั้งแต่แรกฮะ ไอเวมหลอกดาว <laughs> คุณหลอกดาวทำไมคุณไม่บอกว่าคุณชื่อวีต้าล่ะคะ รู้จักแต่พีต้าทุยอะไรอะ โอ้ ดักเฮ้ยผมมันต้องมีเรื่องราวที่แบบ มันน่าจะมีเรื่องราวเศร้าๆแน่เลยทำไมเสียงเพลงมันเศร้าจังวะ Hope and your knowledge is also in your head. ภาษาเหรอเรียนรู้ภาษาเหรอ เราพูดได้ปะคือไม่ว่าจะเป็นเกมแนวyes, you are my son, alright. คือไม่ว่าจะเป็นกี่ภาคเราก็ไม่เคยได้ยินเสียงไม่ใช่ดิไอเสียงไม่เท่าไหร่ไม่เคยเห็นซับของตัวเอกพูดเลยแม้แต่ช็อตเดียว มีแต่แค่แบบพยักหน้าหันซ้ายหันขวาอย่างงู้อย่างนี้ออกท่าทาง แล้ว NPC ในเกมก็โอ้อย่างงู้อย่างนี้เข้าใจ ไม่รู้มันใช้ก้านสมองส่วนไหนในการทำความเข้าใจกับภาษากายของเรา <laughs> Love increase 6 7แล้วไอ้เลขพวกนี้มันคืออะไรอะ่ะ น่าสงสัย คือมันก็ต่างไปจากภาคอื่นแล้วที่แบบตัวเรามันเป็นหุ่นยนต์ไง หุ่นยนต์หรือเปล่าก็ไม่รู้ ที่รู้คือหล่อหล่อเหมือนคนเล่น อ้าวแล้วนี่กูต้องไปไหนอะเนี่ย อ้าว Are you awake, Master เงาะโอ้โอ้
ตื่นแล้วเหรอคะคุณเงาะ
อ้าวชื่ออยู่นี่นี่หว่า กูก็นึกว่าอยู่ไหน ออกไปข้างนอก ต้องไปหาใครหรือเปล่าไม่รู้ ออกไปข้างนอกดีกว่า แล้วฟาร์มเราอะฟาร์มเราอยู่ไหนอะทางนี้เหรอ ใช่ฟาร์มเราเหรอ Inventory โอ้ มี hoe equip hoe ก่อน ไม่น่าจะใช่ฟาร์มเรามั้งตรงเนี้ย ออกคาริได้ไหมไม่ได้ เราเป็นหุ่นยนต์ หุ่นยนต์หรือเปล่าก็ไม่รู้ เออช่างมันเถอะ สำรวจแป๊บ อุ๊ย อะไรอะอุ้ย เข้าไม่ได้ You can live without talking Dr. Hope แล้ว Dr. Hope อยู่ไหนอะฮะคือแค่คุยกับ Dr. Hope ก็พอแล้วนะ แล้ว Dr. Hope อยู่ไหน โอ้ ด็อกเตอร์อยู่ไหนด็อกเตอร์ ด็อกเตอร์ด็อกเตอร์ ไม่อิสระน้อยจัง <laughs> ทำอะไรก็ไม่ได้ ด็อกเตอร์ ด็อกเตอร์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  โอ้ยปิดอย่างนี้เลยก็ได้เอาละ part นี้เขาไว้เท่านี้ก่อนละกันนะคือนี่ก็เป็นแค่ตอนแรกอาจจะยังไม่มีอะไรมากแต่ part ต่อๆไปก็คงได้ทำอะไรจริงๆจังๆที่เอาล่ะ เอาอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันให้ช่อง MeawTao ด้วยนะจ๊ะเอาล่ะ part นี้ไว้แค่นี้กันแล้วกัน bye